สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Game Boy DMG 01 หรือ Game Boy อ้วนที่เราชอบเรียกกันนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ Modify จอ LCD ไอพีเอส สกรีน นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะนำลงขายในFacebook Fanpage ของผมนะ อันนี้ก็เลยมารีวิวให้ชมกันก่อนว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยทั้งภายนอกภายในนี้ ทั้งล้างตัว body กรอบ body ก็ทั้งขัดทั้งล้างทั้งลงซันไลต์ฆ่าเชื้อ ข้างในด้วยนะ พวกตามร่องตามอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่มีเศษคราบขี้มืออะไรทั้งสิ้นไม่มี ปุ่มกดทุกปุ่ม ก็จะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะ ใช้ให้ฆ่าให้หมดแล้ว ไม่ได้เอามาเช็ดอย่างนี้นะ เอาไอ้ปุ่มเนี่ยลงไปชุบเลยนะครับทำให้หมดลูกยงลูกยางนี้ทำหมดทำความสะอาดนะฮะก็เพราะบางท่านนี่ก็เป็นคุณพ่อแล้วซื้อไปแล้วปรากฏว่าเอาไปให้ลูกเล่น ผมเคยมีลูกค้าบางท่านทำแบบนั้นนะแจ้งให้ผมมาผมก็เลยหลังจากนั้นผมก็จะทำความสะอาดแบบนี้แหละนะเป็นแนวทางผมอะไม่ได้ทำเพื่อพิเศษอะไรเราทำให้ทุกคนนะครับ อันนี้ทำให้ทุกคนจริงๆเอาละดูคราวนี้เมื่อกี้อาจจะดูตามวิดีโอที่เปิดหัวเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็อาจจะเห็นภาพบางส่วนนะ อันนี้ผมให้ดูอีกทีนะฮะรอบๆเครื่อง เจ้าเครื่องตัวนี้มันก็ต้องมีอายุอย่างน้อยๆก็ 20-30 ปีขึ้นละครับนะตัวนี้ผมได้มาไปถึง body เดิมๆนะ ผมได้มาจากeBay นะครับ eBay Japan คนขายเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่ eBay Japan eBay เนี่ยแต่คนขายเป็นคน Japan ญี่ปุ่นนะก็ได้มามันดีตรงที่ว่ามันไม่ช้ำเขาไม่แกะเครื่องเลยคนญี่ปุ่นน่ะซิงได้มายังไงอย่างนั้น จากนั้นผมก็แกะส่วน body ส่วนบอร์ดไม่ใช่แกะ body แกะ body ถูกแล้ว แล้วก็เอาบอร์ดส่วนหน้านี้ออกมาส่วนนี้ครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้ก็เอามาใช้ ลำโพงของแท้นี้ผมว่าโอเคเลยนะเสียงดียังเสียงดีอยู่เลยเดี๋ยวฟังกันนะส่วนหน้าจอครับ ก็ ถึงฟิล์มจะเริ่มเหลืองแล้วนะเห็นไหมบริเวณนี้แต่เส้นไม่ขาดนะเส้นเต็มทุกเส้นเลย ไอตัวนี้ ผมก็จะแถมไปให้ด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อ่ะเนี่ยอันนี้ก็หน้าปัดเดิมที่เป็นพลาสติกก็ สภาพมันก็เก่ามากแล้วนะก็แถมไปให้ด้วยไม่ได้ใช้ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง ของ body ของแท้เลยนะแล้วบอร์ดภายในก็คือของแท้อยู่แล้วนะครับยกเว้นชุด kit ที่มาทำเป็นจอ ไอพีเอส สกรีนมันก็จะเป็นชุด kit ของ Third Party ที่เขาคิดขึ้นมานะซึ่งเจ๋งมากเจ๋งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะนะแม่งพูดลวนละดึกแล้วไงนะอัดวิดีโอตอนจะ5 ทุ่มแล้วฮะ ก็ ดูรอบๆตัวเครื่องเหมือนเดิม จะสังเกตได้ว่าเครื่องมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากสวยอะครับ คือ ก็ตัวผมก็ทำความสะอาดมันด้วยขัดมันด้วยนะครับ มันก็เลยดูขาวสะอาด เลยเอาละ มันจะไม่มีเกมไหนเลยนะที่จะลองได้ดีลองปุ่มได้ดีเท่ากับเกม Contra Super Contra นะครับ ก็ใส่ถ่าน เนี่ย AA 4 ก้อนผมชอบใช้ Eneloop Pro นะมันไฟมันแรงดีนะครับ เอาละเปิดเลย เสียงลำโพงเดิมๆครับ ใช้งานได้ดี ลืมบอกไป หน้าจอหน้าปัดตัวนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าหน้าปัดนะมันเป็นกระจกแก้วกระจกแก้วคือ ถ้าเราทำหล่นทำแตก ทำหล่นมันก็แตกเพ้งแตกเป็นล้าวๆเลยนะเป็นแก้วข้อดีคือมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสดใสอ่ะ ให้คอนทราสต์ที่ดีเรามองภาพแล้วมันชัดเนี่ยเพราะมันเป็นกระจกแก้วนะครับมันจะใสกว่าพวกที่เป็นพลาสติก และที่สำคัญคือไอ้จอ ไอพีเอส สกรีนตัวเนี้ย มันมีขนาดใหญ่กว่าจอ original 11% 11% ก็เทียบได้ก็คือประมาณฝั่งละ1มิลเนี่ยใหญ่กว่าจอเดิมเนี่ยฝั่งละ1มิล มันอาจจะดูไม่เยอะหรอกครับ เมื่อเทียบกับตัวจอเดิมแล้ว แต่มันก็ใหญ่ขึ้นจริงๆนิดนึง คือถ้าเกิดพวกคุณไม่เอาไปวางเทียบกันไม่สังเกต ก็ไม่เห็นนะไม่รู้ว่ามันใหญ่กว่ากันนะ เอาล่ะส่วนตอนนี้นะฮะการจัดวางค่า แนวตั้งแนวนอนของขอบจอเนี่ยผมจัดวางให้เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ คราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องการปรับ แสง นะก็คือบริเวณนี้ครับ ด้านข้างมันจะเป็น เหมือนวิวนะฮะเป็นวิวคือล้อหมุนๆอย่างเงี้ยนะครับ พอปรับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะฮะอันนี้ ผมจะปรับความสว่างที่ต่ำสุดนะครับก็หมุนเลื่อนหมุนทางนี้มันเลื่อนวิวเนี่ยลงมาด้านล่าง แบบนี้ เห็นไหมครับ มืดแล้ว มันก็จะ อันนี้คือสว่างน้อยสุดนะฮะ ก็พอเล่นได้ ปิดไฟเล่นได้นะ แต่ก็อย่าทำเลยนะ เดี๋ยวสายตาเสีย อันนี้คือ ผมกดสตาร์ทไปเลยแล้วกันนะครับ ภาพมันจะได้นิ่ง อ่ะ นี่นะ นี่คือสว่างต่ำสุด ถ้าเราหมุนขึ้นไป มันก็จะค่อยๆสว่าง สว่าง สว่างไปเรื่อยๆ อันนี้คือสว่าง อันนี้น่าจะสุดแล้วล่ะฮะ สว่างสุดแล้ว มันก็จะเป็นความชัดระดับนี้เลยนะ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยน palette ของสี palette คืออะไร คืออย่างนี้ก็คือเป็น palette จำลอง4สีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนโดยการกดปุ่มวิวเหมือนเดิม แต่เป็นการพยายามใช้เล็บหน่อยนะ กดไปตรงกลางมันนะครับ กดไปเลยนะครับ กดลงไปแบบนี้ กดลงไปแบบนี้นะครับ ดูนะ ปุ๊บ มันจะเปลี่ยน palette ของตัวหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเหลืองดำ ก็คล้ายๆหน้าจอเดิมนะ ปุ๊บ บางคนบอกไม่ใช่นะ มันต้องเหลืองเขียวแบบนี้ที่จะเป็นเหมือนเดิม ต่อไป อุ้ย อันนี้สีฟ้า อันนี้สีน้ำเงินโอ้แล้วไม่ไหวละ อันนี้สีม่วง แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้คือเหมือน GAME BOY Pocket คือขาวดำเลยนะครับ เป็น gray สี gray ขาวดำเลย กดอีกทีหนึ่งสีแดง โอ้โห กล้าเล่นมาก กดอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาเป็นจำลองสีสีเหมือนเดิม ซึ่งผมชอบอันนี้ที่สุดนะ มันดูง่ายดีอะครับนะ เอาละ เดี๋ยวผมจะพา test Contra นะ เพราะว่าเกม Contra เนี่ยมันจะ test ปุ่มได้ดีที่สุดเลย เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้มันลงไปหน่อยหนึ่งนะ จะได้เห็นภาพมือผมในการ test นะครับ ผมจะขอเบาเสียงดนตรีประกอบมันนะ ผมจะ test ให้ดูวิ่งเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ลงขึ้นลงขึ้น ซ้ายขวานะ ต่อไปจะ test อันนี้B ไม่ต้อง test แล้วมันยิงอยู่แล้วเนี่ยA คือกระโดดนะครับ ใช้งานได้ปกติดี ต่อไปจะเป็นการยิงแบบเฉียง เฉียงบน นี่ง่ายมากเลย ล่าง เอาล่ะ ลุย อ้าวเวรกรรม ปืน S หายไปซะแล้ว อ่ะ ปิดนะครับ เปลี่ยนเกม คือ เดี๋ยวจะไม่มีเล่นนะ ผมก็แถมเกมนี้ไปให้ด้วย Wario Land 2 ตัวนี้มันเก่าแล้วนะ ภาษาญี่ปุ่น นะไม่ได้เล่นหรอก เอาไปเถอะ มันยังเซฟอยู่เลยนะเว้ยเกมเนี้ย ดูดิ Continue ยังอยู่อะตลับนี้นี่ไม่ต่ำกว่า โอ้โห น่าจะเกือบ 20 ปีครับ ตลับเนี้ย พระเจ้า เซฟยังอยู่เลยดูดิ โอ้ ไม่รู้แล้ว no เนี่ย มาได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะ ให้ดูใกล้ๆนะ ภาพจะได้ชัดๆนะครับ เอาละจะประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวจะแจ้งไปในส่วนของเพจนะครับ แฟนเพจผมนะ แฟนเพจผมก็ facebook.com/auns แล้วก็เลข 53 ตัว TOY แล้วก็มี S ด้วย อัน55 ทอยนะครับ ใครรู้จักน้าอันก็น้าอัน55 ทอย ที่แฟนเพจนะ เอาละ ก็มาเอามาให้ชมว่าตัวนี้มันสวยจริงๆนะครับเหมาะสำหรับว่าเอาไปสะสมได้เลย จบๆเลยนะครับ ปุ่มกด original หมดนะฮะ แม้แต่ลูกยางก็ original ลูกยาง Select Start ก็เดิมๆของแท้ ลูกยางข้างในก็ของแท้ แต่ผมทำความสะอาดเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาละ ก็ ประมาณนี้นะ หวังว่า จะถูกใจนะครับ ตัวนี้ Made in Japan ด้วยนะ นี่ เห็นปะวะ นี่ Made in Japan ด้วย เอาละครับ 10 นาทีกว่าแล้ว รีวิวนะ ขอบคุณมากนะครับ ที่ ชมแล้วก็ถ้าสนใจก็ไปที่แฟนเพจนะ นานๆทีนะจะเอา มาทำขายที คือตัวเนี้ย เล่าอีกนิดหนึ่งนะฮะ ไอตัวเครื่องตัวเนี้ย ผมไม่ได้กะว่าจะเอามาทำขายเลย คือซื้อมาเก็บไว้อะ เพราะเวลาผมประมูลผมไปประมูลที่ eBay นะครับ มันก็ ต้องสู้กับเขาอะราคามันก็ไม่ถูกเวลาได้เครื่องมา แต่มันสบายใจ ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าผมสบายใจเวลาซื้อของจากคนขายที่เป็นคนญี่ปุ่นอะมันสบายใจจริงๆ มันไม่เครื่องมันไม่ช้ำอะ มันสบายใจนะฮะ รังถ่านให้ดูรังถ่านด้วยนะครับรังถ่าน ก็ไม่มีขี้เกลือไม่มีออกไซด์ฟ้าๆนะ น้าไม่ได้ขัดอะไรทั้งสิ้นนะครับมันดีของมันอยู่แล้วไม่ต้องขัดนะ เดิมๆ original เลย อ๋อแล้วก็ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ ผมเซ็นลายเซ็นไปให้ด้วยนะครับเป็นลายเซ็นอันนี้เป็นลายเซ็นสัญลักษณ์ผมเลยนะ ถ้าเกิดคุณสังเกตพวกเครื่อง GAME BOY ต่างๆที่ผมเคย modify ไปผมจะเซ็นแบบนี้ ให้ทุกเครื่องเลยนะครับ อันนี้ก็เซ็นไว้ให้นะอยากได้ไม่อยากได้นะก็เซ็นให้เพราะถือว่า ผมทำอ่ะ เอาละเดี๋ยวผมก็ขอเล่นมันอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะขอบคุณที่ติดตามนะครับไปจริงๆล่ะสวัสดีครับ อ๋อลืมบอกหน้าจอไม่มี Dead by Pixel นะสบายใจได้